แม่นั่นแหละโอ้โอ้โอ้ยครับโดนเลย
Yeah.
เพราะว่าเจ้าไอ้วันอินดี้นี่นะ
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยโอ้เฮียโดนเฮ้ยโดนครับ อือกูว่าแล้ว
สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะแล้วทริปนี้ผมจะพาทุกคนมาตีเหยื่อปลอมยังอ่างเก็บน้ำเอ้ยยังเขื่อนกิ่วลมจังหวัดลำปางนะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเป็นปลายพายุแล้วนะทุกคนช่วงนี้พายุเข้าเมืองไทยใช่ไหมเห็นไหมทุกคน
พายุชื่ออะไรครับ
โอ้พายุอีคืออีคืออะฮะผม <laughs>
ที่บัว
โอเคก็สองวันหนึ่งคืนนะฮะก็วันนี้เวลาสี่โมงเย็นแล้วนะทุกคนก็วันนี้ก็มากับเทพน้ำปิงนะฮะ
สวัสดีครับผม
เนี่ยพี่ชัดล่าวัดคันนะครับผมทุกคน
ฝากช่องด้วยนะครับช่องล่าวัดคัน
ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะฮะ <laughs> ตอนนี้เราเจอคอก
นะฮะเราเจอคอกพอดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเริ่มต้นในการล่าคอกกันนะฮะฝากติดตามฝากกดไลค์กระทืบไลค์นะครับช่องนี้
เดี๋ยวโอ้แล้วก็มาสองลำนะลำนู้นเป็นพี่เนตกับพี่กุ้งนะฮะ
สวัสดีครับ
<laughs> โอเคลุยกันสองวันหนึ่งคืนขี่พายุทะลุฟ้า <laughs> ทุกคนไม่ทันไรนะครับผม ฝนมานู่นแล้ว โห โอเคทุกคนฝนหยุดแล้วฮะ โอ้โห โอ้โห
อะไรอ่ะ มันใส่แหน่งอ่ะ
งุยใส่
ไออย่างนี้โดนแน่งเนี่ย
โอ้โหงุยใส่มั้ย สองครั้งแล้วนะ โอ้โห
โอ้ย
ทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆครับผม ทุกอย่างเป็นสีเขียวแบบ ฟินมากนะฮะโอเคเดี๋ยวตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วนะทุกคนเราต้องตามหาปลาที่จะเอาไปเป็นกับข้าวในเย็นนี้ให้เจอก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีปลากินเลยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยโอเคไปหาปลากัน น้ำหนักดีตีไกลรอกอาบูซิลเวอร์แม็กนะทุกคน
ตีไกลมากครับแต่ปลาไม่แดก
จบแล้วจบแล้ว ประกบกับคันโฮมเน็ตฮะตีกระสูบสนุกเลย
คอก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 
เหมือนมันจะครบเรือกันฝุ่นนะลำฝุ่นนะ
อืม
ความรู้สึกเหมือนจะโดน ลำฝุ่นนะ เอ๊ะไปวะ มาเจ๊แม่มันเนี่ย
นั่นแหละโอ้โอ้โอ้ยครับโดนเลยโดนเลยโอ้โห โอ้ มาเย้เย้ บุ้ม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  ยา ตักเองเลยตักเองเลยเอ้ย
โอ้ตัวเล็กมากเลยอ่ะ ไม่ใหญ่ครับโลกว่าทุกคนโอเคยังไงตัวนี้ผมก็ขออนุญาตเอาไปกินนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมไม่มีกับข้าวเลยก็ขอบคุณชะโดตัวนี้มากนะฮะที่มาเป็นอาหารมื้อนี้ของพวกเรานะฮะได้ตัวเล็กไปหน่อยไม่รู้จะพอกินหรือเปล่าสำหรับสี่คนนะเรียบร้อยเจออาบูรีโวนะฮะผมรีโว เอส เอ็กซ์ นะลอยเลยหงายครับแล้วก็คันแบดฟิลนะครับสิบ สามสิบนะครับตัวแค่นี้นี่ฟิลแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเย้อาบูเอาอยู่ครับเบรกไม่ได้ออกครับตัวขนาดนี้
สิบไม้นะถ้าแม่ไม่จิบก็ไป
อุ้ย
เยี่ย ปลากระสูบอ่ะ
ได้ ได้ช็อตได้ช็อต เฮ้ยโอ้โห
เหี้ยติดแม่งอ่ะ โดน อุ้ย
โอ้โห ตาม
ตามมากัดตรงนี้เลย เอาแล้วเอาแล้ว
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็พวกเราเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วนะเราไม่ได้เตรียมไฟมามีแค่ดวงเดียวนะฮะแล้วก็พี่ชัดกำลังทำเมนูสำหรับพวกเราในคืนนี้นะครับผมเย้ผมก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะ มืดๆหน่อยนะฮะ
เอาละไส้มาตัวดีกว่า
ทุกคน
อยากรู้ต้องลองไม่ลองไม่รู้ฮะ
อืม
จัดไป
ไป
โอเคทุกคนตอนนี้พวกเราก็จะกินปลาจุ่มกันนะครับก็ขอโทษด้วยนะคืนนี้คือไฟเราไม่พร้อมเลยนะฮะก็ไม่เป็นไรเราอยู่กันแบบแค่นี้ก็มีความสุขแล้วฮะทุกคน
ฟินครับ ปลาไม่คาวเลย
สุดยอด
ยอด
อืม น้ำจิ้มข้าวท่าปลาเนื้อนุ่มสุดยอดครับผม
อืม
Yeah.
เพราะว่าเจ้าไอ้วานอินอินดี้นี่นะ อนาถา
อะไรครับ
<laughs> ก็คือจะไปกับปลาจะมากับมาเลยไงความคิดอ้ายคือในถังมันมีของมาแล้วอะความคิดนะถังกูมีของครบไปเงี้ยมีแค่เงี้ย
Good morning ครับผมทุกคนเดี๋ยวเช้านี้เราจะตามหาปลากระสูบกันนะครับผมอยู่ในห้วยบรรยากาศโคตรดีเลยทุกคนเห็นไหม โอ้ my god ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะในการตามหาปลาครั้งนี้นะเดี๋ยวไปดูเทคนิคกันว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะในการตีกระสูบนะฮะโอเคไปลุย โตแล้ว
โอ้ยป๊อป
ฮ่าเช้าเช้าครับป๊อปทำงานครับผม
เอีย กัดอย่างสวยอ่ะ ไซส์ประมาณนี้แหละกัดหูมาเป็นฝูงอ่ะ สวยสวย
เรียบร้อยนะฮะก็เช้าเช้านะทุกคนใจเย็นๆก็ป๊อปป๊อปป๊อปไปนะฮะได้เรื่องครับผมนี่เช้าเช้า popper ครับใช้ได้ตัวนี้ผมจะปล่อยไปนะเพราะว่าเราจะไม่กินแล้วใช่ไหมขอบคุณที่มาให้ความบันเทิงกับพวกเรานะฮะแต่ผมดูลักษณะแล้วมันอยู่ตรงนี้เป็นฝูงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองปั่น spoon ดูนะผมว่าโดนแน่
ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้แข็งแรงมากครับ
แรง
เดี๋ยวผมจะลองใต้น้ำดูทุกคนแล้วก็ลงไปหามันนะนะฮะเดี๋ยวลองตัวนี้ดูก็ได้นะครับเป็นใบหลิวนะทุกคนผมจะปล่อยจนถึงพื้นแล้วค่อยๆกอกลับนะครับ ลองดูครับ โอ้ทุกคนตอนนี้ฝนตกครับเดี๋ยวผมขอเก็บกล้องก่อนนะฮะเก็บกล้องก่อน เฮ้ย ไม่ เอ้าดูครับผม
เมื่อกี้ถ้าอยากรู้ว่าเยอะยังไงดูในช่องล่าวัดคันนะครับผม
โอ้ใหญ่มากอ่ะ
อ่าได้ผล
ไม่เห็นไม่เห็นหน้าเลยอ่ะโอ้โหบังมิดเลยครับ
นี่นะฮะกระสูบไซส์ใหญ่ครับก็อย่างที่บอกผมใช้เหยื่อดำเนาะแล้วก็ปล่อยถึงพื้นนะครับได้เรื่องเลยแต่ว่าฝนตกนะใครอยากดูก็ไปดูได้ที่ช่องพี่ชัดนะครับปลาตัวนี้นะใหญ่มากเยอะกันสู้กันมันมากกับคัน ยู แอล นะฮะนี่นะครับผม <laughs> ผมปล่อยถึงพื้นก็แค่สองครั้งเองนะกัดเลยดูครับสู้กันขนาดไหนนะทุกคนไม่ใช่กระสูบ
ท่านผู้ชมผมไม่ได้เลย <laughs> โอ้ย
โอเค
วันวันนี้คงจะแย่สำหรับผมแล้ว <laughs> รอคนเดียวอ่ะ
ถ้าฝนไม่ตกนี่ทุกคนได้เห็นนะ ใหญ่มวก แกล้งมันตั้งหน่อยดิ
ไอ้อย่างวะกระสูบตัวหลังนี่ว่ะ
อุ้ยกระสูบตัวแต่เลยอาจารย์
เออ
โอ้โห
โอ้โห แม่งเหยื่อมันดีว่ะ
โอ้โห
โอ้โดนตลอดนะวันนี้ต้องต้องยอมจาโน่ครับผมโดนอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
โอ้โหตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่
อืม พอดีนะ
สายสวยเกี่ยวคางมาครับโอเคปล่อยไปนะครับไซส์นี้ยังไม่พอกิน เฮ้ย
โอ้เหี้ยโดน
เฮ้ย
โดนครับ โดนแล้วครับผม
เอ๊ะอยู่มาตัวน้อย
อืม เออ
โดนแล้วพี่จัดโดนแล้ว
อือหือ มับหนัก
เย้
เย้ พร้อมแล้ว โอเคไป
เย้ สุดยอดหล่อเลยครับ
สามแต้มเท่ากันแล้วนะ
นี่
โห โห หืม ไปยังวะ
โอ้ ตัวน้อยพี่ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย ไอสัตว์ โอ้โหปลาช่อนน้อยเยอะมากเลยอ่ะ สู้สายสู้ซอยไม่ได้ปะ เฮ้ย ไม่โดน โอ้หลุด โอ้ my god
อืมกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ท่านผู้ชมครับผม ไม่รอด
ไม่รอด
ไม่รอดใต้น้ำนะฮะ
ไม่
โอ้โห
แต่นุแย่งผมอีกแล้ว ตัวใหญ่ไหมนี่โอ้
เย้
เออ
เฮ้ยโอ้โหโชว์ผิดนิ้ว เย้
ทำไมสีอย่างเงี้ย
เออทำไมสีแปลกๆอ่ะ ไซส์ประมาณสองโลกว่า ไม่ใหญ่มากครับผม โอเคปล่อย โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะปล่อยมันไปกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับให้มันไปเลี้ยงลูกมันต่อนะฮะ โอเค เราไม่จำเป็นต้องเก็บทุกตัวนะฮะ ไป
เอากัด
ปากขำ อ้าว โอเคครับ บ๊ายบาย
เออไปแล้ว
เรียบร้อยฮะคันแบทฟิลสิบ สามสิบนะครับฝากไว้นะครับแล้วก็อาบูริโวนะครับผม เอส เอ็กซ์ นะเบรกไม่มีออกครับผมไม่ได้เถียงสักคำเออ อืม เมื่อคืนผมก็นอนกับนี่นะฮะเจ้านกยุงนะทุกคนมันมีชื่อแล้วนะ อ้าว เมนูตอนเที่ยงนะฮะทุกคน ปลาทอดคือทริปนี้เป็นทริปที่ไม่มีความพร้อมอะไรสักอย่างเลยนะฮะตั้งแต่ของกินอะไรเลยนะเพราะว่าทริปนี้เรามาแบบเร่งด่วนมากนะฮะบางแบบปึ๊บปั๊บทัวร์นะฮะ หิวข้าว โอเคเรียบร้อยทุกคนตอนนี้พวกเราเก็บของเก็บขยะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราจะกลับออกไปแล้วนะครับผมฮะทุกคนตอนนี้ฝนตกนะ
โอ้นั่นไง
อ่า กระสูบหน้าผา ได้ผลทุกครั้งที่เรามานะ โอ้โหโดนอีกแล้ว
อ่ะไอ้อย่างวะ โห
กระสูบหน้าผาได้ผลเสมอ แน่ ครั้งหน้านะฮะถ้าน้องๆเนาะส่วนมากปลากระสูบเนี่ยนิสัยมันจะชอบอยู่แบบหน้าผาโขดหินนะฮะสามารถเอาไปลองดูได้นะฮะ
มุมเดิม แสดงว่ามันอยู่โขดหินอยู่อีนี่เนี่ยเมื่อ
ครบตรงไหนวะ โอ้แม่โอ้โดน
อาบน้ำกันทุกคน โอเคครับผมทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม พีเอดีฟิชชิ่ง นะครับผมเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะ ก็ใครอยากให้ผมทำอะไรไปที่ไหน คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะจัดไป โอเคทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกัน see you tomorrow.
ไปแล้ว มาละอืม
เออ ลืมกดบันทึก
อืม อ่า